ลม ทะเล <laughs> ไม่ไหวแล้วลมมาก ย่างออกกำลังกายเล่นจ้า แวะไปเรื่อยจ้ะ ไปวัดไปวาจ้า วัดเล็กๆแต่ว่าเก่าแก่เด้อจ้า ร้อยกว่าปีมาแล้ว แก่คือผู้เว้านี่ล่ะจ้า มันก็สิมีรูปพระอยู่จ้ะ ตั้งเรียงอยู่ ก็สิมีถ้วยน้ำ จุดธูปอิหยังก็คือกันนี่ล่ะจ้า คือบ้านเรา ก็สิมีคนดูแลเดะจ้ะ ประจำ วัดนี่บ่แม่นของหลวงเด้อจ้ะ วัดมีเจ้าของเด้อจ้ะ เป็นวัดของเอกชนเด้อค่ะ ของสาธารณะเด้อจ้า มีเจ้าของนะจ๊ะ รายได้ทุกอย่าง เข้ากระเป๋าเจ้าของเด้อจ้า น้ำไหลไฟสว่างจ้า ประเทศญี่ปุ่น น้ำจืดหลายจ้ะ ทะเลก็หลายเด้อจ้ะ ทะเลล้อมรอบเลยจ้ะ เป็นเกาะเล็กๆเกาะหนึ่ง ต้นซากุระ ตอนนี้ยังไม่บาน ดอกยังไม่ออกนะ ยังไม่ออกดอก ไม่ตายนะ ไม่ใช่ต้นไม้แห้งนะ ซากุระนะ